สวัสดีครับ พบกับ linerangers นะครับ วันนี้ล็อกอินเมื่อกี้นี้กำลังอัปโหลดเฮ้ยอัปโหลด ทำ quest นะครับ รายวันของ กิจกรรมปีใหม่นะ อันนี้เวลฐาน5ครับ เวล3นะครับ เวล3เราจะทำอะไรบ้าง เวล3ครับ ล็อกอินเข้าเกมมานะครับ ตรงนี้เราได้เกียร์ฟรีด้วยนะ เดี๋ยวนะไปที่ข่าวสาร เมื่อกี้เนี่ยผมก็ลืมแตะ นี่ ล็อกอินนะครับเห็นไหมเกียร์ตัวเนี้ย8ดาวนะครับ ของฟรีครับ เวล3แล้วครับ ฐาน5คือแบบว่ามันมี5มีฐานใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหม มี5ฐาน5ผมก็เลยเลือกเวล3ฐาน5ครับ โอเค ไปของขวัญเลยครับ ของฟรีครับ โอ้โห จุๆครับ มา ปึ๊บ กบชมพูครับสองตัวครับ เหรียญ2 ล้านครับ คือโอ้โห เวล3ผมนี่มันยิ้มเลย กาชา10ตัว อะเอาให้หมด โฆษณาดูเลยนะครับ ของฟรี นี่เดี๋ยวผมจะรับนี่ก่อน เดี๋ยว เวล3เราทำอะไรบ้าง นะส่งค่า F อันนี้ส่งค่า F อยู่แล้วนะ ไปที่เพื่อน เหมือนเดิมนะครับเวล3ยังเหมือนเดิมอยู่นะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เหมือนเรามาล็อกอินแล้วก็เอาของเข้าใจป่ะครับ เวล3แต่ว่าส่วนมากไม่ให้คนเล่นกันหรอกครับ มีแต่ผมนี่นะมั่งเล่นอ่ะ <laughs> บางคนเขาก็เปิดไว้แล้วก็ดองไว้ เออ ผมนี่เปิดแล้วก็ส่งค่า F อะไรมาเข้าใจปะ เพราะว่าผมจะขึ้นเวล3เนี่ย ผมจะขึ้น9ดาว max นะครับ เวล3 9ดาวมันขึ้นไปแล้วนี่จะขึ้น9ดาว max อันนี้แล้วก็ส่งค่า F เนี้ย ช่วยเหลือเงี้ยครับห้าวันละ50คนนะ เนี่ย ส่วนเพื่อนหามาจากไหน นี่มันก็มีคำว่าเพิ่มปุ๊บแล้วก็เพิ่มมั่วไปเลยเงี้ยเห็นไหม เนี่ย เพิ่มมั่วเงี้ยไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่านะกดไปก่อน เนี่ย กดเรื่อยๆกดเรื่อยๆแล้วก็เพื่อนแล้วก็ส่ง ให้ครบ50คน ต่อวันนะครับ แล้วก็ไปรับค่า F ที่ไหน แล้วก็ หน้าแรกนะครับ แล้วเราส่งค่า F นะกับเพื่อนเรานะ ไปที่กล่องของขวัญ แล้วก็คะแนนมิตรภาพ แล้วก็รับเห็นไหม ส่งไปสามคนก็รับนะแล้วก็รับทั้งหมด เห็นไหมเนี่ย แล้วก็เอาค่า F เนี่ยไปเปิดเหมือนเดิมนะครับ เอาไปเปิดกาชา เฮ้ย นี่ใช่ใช่เปิดกาชาครับ เปิด ตัวละครแบบเวล2ถึงเวล7แล้วก็เอาไปผสมกัน แล้วก็ไปเอา ruby เอาภาพไหมครับ เนี่ย ปึ๊บเร็วๆหน่อยปึ๊บเห็นไหมในกบนี้สองดาวสามดาว เราเปิดปุ๊บใช่ไหมเราก็ไปที่ทีม เฮ้ยอันนี้ สำหรับใครมาตาม TikTok นะโอเคเผื่อคนไม่รู้จักแล้วก็ผสม Ranger เพราะว่าใน TikTok มันจะไม่ค่อยอยากพูดหรอกเป็นคลิปเร็วๆเนาะ นี่ เฮ้ยอันนี้มันต้อง เอาตัวที่ดาวจำนวนเท่ากันนะ ผสมกันนะอันเนี้ยคือทำเหมือนเดิมนะครับเวล3ส่วนมากมันไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะครับ ไอ้2-3ดาวเนี่ยผมได้ครบแล้วนะไอดีเนี่ย แบบว่าเนี่ยเราผสมอย่างเงี้ยแล้วก็ปุ๊บเนี่ยตัวที่เหมือนกันนะแต่ว่าผมผสมครบแล้ว เก็บ ruby ไปเยอะแล้วครับพูดง่ายๆเลย เมื่อผสมเสร็จได้มงกุฎอะไรเหมือนใน TikTok ผมทำอะที่เร็วๆอะแล้วก็ไปเอา ruby แล้วก็เอา ruby ไปเปิด เกียร์เปิดตัวเปิดกบเปิดตัวละครเนี่ยก็ได้ โอ้ช้ามากเพราะว่าผมกำลังอัปโหลด YouTube อยู่นะเนี่ย กิจกรรมรายวัน โอเคเนี่ยมันอยู่สะสมเนี่ยแล้วก็ไปรับ ruby ตรงนี้ก็เหมือนเดิมว่าไหมครับ เนี่ยอันนี้เวล3นะ ไม่ค่อยมีคนเล่นกันหรอก กิจกรรมปีใหม่ 2025 ครับเนี่ยแล้วก็รับทั้งหมดตรงนี้แล้วเราผสมครบแล้วนะเนี่ยอันนี้ผมรับที่ผมผสมไว้อยู่แล้ว2ตัวน่าจะได้10 ruby มั้ง ผมรู้ว่ามัน login แล้วมันจะได้20อันเนี้ยมันเลยแล้วมั้ง เนี่ยมันก็ได้180วันนี้มันไม่ได้แจก20 ruby เนาะ <laughs> คำนวณผิด มันช้ามากมันกำลังอัปโหลด YouTube อยู่ sorry ด้วยนะ โอ้โหช้ามาก กำลังอัปโหลด YouTube อยู่นะเนี่ย คุณน่าจะกำลังได้ดูแหละก่อน อันนี้น่าจะอัพ พรุ่งนี้เช้ามั้งหรือว่าจะอัพต่อกันเลยหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ อันนี้ เวล3เราจะแลกได้ไหมพวกกบ9ดาว ของกิจกรรม 10.5 นะครับมันจะมีแบบว่ามันจะมีช่วงท้ายๆอะนะมันจะมีแบบว่ากิจกรรมล็อกอินอะมันจะได้พวก วัตถุดิบอะเข้าใจปะ เฮ้ยตรงเนี้ยนะของรางวัลนะเวล3แล้วอะ อย่าลืมไปแลกตัวจุตินะครับ เห็นไหมมันมี0อันใช่ไหม เราจะแลกยังไงเราทำเคสอะไรไม่ได้ใช่ปะ มันจะมีอยู่แบบว่าเนี่ยเห็นไหมเจ้าจุติอะ เนี่ยมันจะมีให้แลก เราจะหาจากไหน มันไม่สามารถหาได้นะทุกคนไม่งั้นมันจะไม่ใช่เวล3นะ ถ้าเราไปเล่นอะเข้าใจปะ เรารอเกมอ่ะเขาจะมีให้ล็อกอิน เนี่ยภารกิจตัวเนี้ย อันนี้ไม่เกี่ยวหรอกนะ เราต้องรอเกมเขาแจกอย่างเดียวนะครับ เนี่ยอันนี้ล็อกอิน3อัน อันนี้ไม่ได้นะ ถึงเราจะกดรับมันก็ไม่ได้เข้าใจปะ มันไม่ได้ไอ้ลูกเนี่ยไอ้ลูกกลมๆตรงเนี้ยเนี่ยลูกแก้วเนี่ย เห็นไหมมันต้องไปเคลียร์ด่านถ้าเคลียร์ด่านมันไม่ใช่เวล3ละมันจะเป็นเวล4เวล5เข้าใจปะ เราไม่ทำนะครับ เรารอล็อกอินกิจกรรมว่าเข้าล็อกอินวันหนึ่งมันจะได้20อัน5อันล็อกอินวันที่2จะได้10อันอะไรประมาณเนี้ยถ้าเกมมันแจกนะถ้าเกมไม่แจกเราก็ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าวันนี้เราได้กบ มาแล้วนะครับกบ8ดาว เนี่ย ไม่2ตัว ถือว่าคุ้มแล้วครับ ไปล็อกอินเข้าเกมไปเลยนะครับใครมี ID อะไรล็อกอินให้หมด2ตัวเลยนะ โอเค ผมก็มาอัปเดตตอนนี้ครับถ้าใครได้นะสมมติว่ามันมีมาให้แลกล็อกอินได้นะเข้ามานี้ใช่ไหม แล้วก็ไปแลกตัวอันดับแรกเลยสำคัญมาก ตัวจุติสำคัญมาก แลกอย่างละตัวไปเลยนะครับ ถ้าใครไม่ได้แลกตอน 10.5 นะสมมติว่ามันมีล็อกอินแล้วก็แจกไอ้เหรียญตัวเนี้ยนะ น้องพาเอาไหมแล้วก็ไปเอาให้ครบทุกตัวเลยตัวละ1อย่างตัวละอัน ไอ้ ตัวจุติตัวละ1ทุกตัวเลยมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้กิจกรรม 10.5 นะเนี่ย มันอัปเดตขั้นสูงสุดไม่ได้ ใช่ไหมผมแลกไว้อย่างละตัวแล้ว ผมแค่เอากบแดงมาผสม ของผมนะ อันนี้สำหรับคนที่ตามมาใน TikTok ไม่รู้นะสำหรับคนที่ ดูช่องผมแต่แรกน่าจะรู้แล้วนะก็มายัดอย่างเงี้ย ให้มันครบมันจะขึ้นเป็น hyper เข้าใจปะ เราแลกมาอย่างละตัวพอเห็นไหม ถ้าเราจะทำร่างสูงสุดไม่ได้นะครับทุกคนมันผมไปลองมามันไม่มีเนี่ยขึ้นร่างสูงสุดเนี่ยผมลองแลกไปแล้วนะ เนี่ยผมลองแลกทิ้งไว้เล่นนิดเดียวนะบางครั้งอะ มันจะมี2ดาว2ดาวมันไม่มีเนี่ยนะผมทำให้ดูถ้ามี2ดาวแล้วก็1ดาวเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะ เนี่ยเดี๋ยวไปเช็คก่อน มันจะมีไหมวะก็มีนี้ขึ้นร่าง ultra ได้เลยเนี่ยไม่ต้องรอ hyper มันมี3ดาวขึ้นนะครับมันไม่ได้ ใช่ไหมมี3ดาวขึ้น อันนี้มี1ดาวได้อยู่แต่ว่ามันเนี้ยมัน3ดาวขึ้นไงมันต้องใช้2ดาวไงเข้าใจปะ ขึ้นเป็นร่าง ultra อันนี้ไม่เกี่ยวไม่นี่ เห็นไหมมันไม่หนีเหมือนกันเลยมันไม่สามารถขึ้นเป็นร่าง ultra ได้โอ้เขาขึ้นร่าง ultra ได้นี่คือแบบดีเลยนะ เนี่ยขึ้นเป็นร่าง ultra เงี้ยเฮ้ย ร่างเขาเรียกว่าร่างอะไรวะร่างสีฟ้าเนี่ย <laughs> เนี่ย เห็นไหมมันใช้2ดาว เนี่ยก็ขึ้นได้นี่ สนุกเลย ขึ้นเป็น9ดาวเองทุกตัวเลย <laughs> เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมขาดอะไร อันนี้ไอดีผมนะ ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โอ้ มันช้ามากเนี่ยครับเร็วเสร็จยัง YouTube ผมเสร็จแล้วนะ มันก็ช้าอยู่ดี <laughs> ทุกคนน่าจะเข้าเกมกันหมดแต่ตอนเนี้ยหมุนติ้ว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 เลยเอาช้าเพราะมันหมุนนี่แหละ เนี่ย ผมเช็คของก่อน สมมติว่าผมเป็นสูงสุดนะ ผมจะขึ้น9ดาวฟึบ ผมแลกไป10.5นะไอเนี่ย ผมขาดไอเนี่ยไอสีแดงเนี่ย20อัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูก่อน ผมจะขึ้น9ดาวได้ไหมอันดับแรกต้องมันมีแจกมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ช่วงท้ายๆมันน่าจะมีอยู่นะ เดี๋ยวนะไม่ใช่ นี่ไง นี่นี่นี่ผมสนใจอันนี้ นี่นี่10 10เดี๋ยวได้แล้ว ได้สามครั้ง น่าจะได้อีก30ชิ้น พอมันได้ เนี่ยหนึ่งชิ้น10อัน ใช่ไหมวะ ไม่รู้แหละต้องลองแลกดูก่อนนะเออ ขึ้นเก้าดาวได้นะครับ แล้วก็อันนี้ของทำเก้าดาวนะ ตรงนี้ นี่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 แลกอันนี้นะ ของทำเก้าดาวสำหรับเวลสามนะครับ เนี่ย ของทำเก้าดาวนะแลกตรงนี้ก็ได้ นี่ผมหามาเหมือน10.5เป๊ะเลยเนี่ย เหมือนก๊อปปี้แล้วก็มาวางเลย แต่ไม่มีเกียร์8 10.5นะครับ เกียร์บอกแล้วนะอยู่ในล็อกอิน โอเค ไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้ รอเขาแจกอย่างเดียวนะตรงเนี้ย ไอ้ลูกตรงเนี้ย ลูกแก้วเนี่ย มันทำไม่ได้ เราต้องรอแบบว่าล็อกอินได้ วันแรกได้10ลูกแก้วอย่างเงี้ยเออแล้วก็ล็อกอินล็อกอินทุกวันเข้าใจปะแล้วก็ค่อยไปแลกที่ผมบอกอะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ คือเราเข้ามาเกมอย่างเดียว เข้าเกมแล้วก็มาส่งค่า F อะไรอย่างเดียว เข้าใจปะประมาณนี้ ขาดอีกนิดเดียว ผมเปิดกบต่อ โอเค ก็เวลสามฐานห้าไม่ได้อัพนานละก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ โอ้ยช้ามาก ผมจะปิดอย่างนี้เลยได้ไหม <laughs> โอ้ลาก่อนนะครับ มันช้ามากตอนนี้เกมมันหน่วงอะ คนน่าจะเข้ามาเอาของกันเยอะ โอเคครับ ก็ลาไปก่อนแล้วนะ4ทุ่ม 34แล้วเดี๋ยวผมลงวิดีโอต่อกันเลยนะสองวิดีโอเลยวันนี้ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ